รูปแบบที่2โควต้าสมัครที่มหาวิทยาลัยหรือจะสมัครที่โรงเรียนก็ได้ต้องไปดูครับว่าโควต้านี้ผ่านโรงเรียนไหมโรงเรียนมีคนเสนอชื่อไหมน้องก็ไปสมัครตามนั้นนะครับประกาศผลในระบบวันที่4วันที่5พฤษภาเลือกยืนยันสิทธิ์เพียงสาขาเดียวที่เดียวปีที่แล้วครับสมัครมาสูงสุดเลย36โควต้าครับ36โควต้ามา1คนนะครับติดสูงสุด9แห่งน้องคนนี้ก็เลือกเรียนแต่จะมีน้องเนี่ยครับติด7แห่ง8แห่ง นะครับ 4-5 คนตัดสินใจลำบากโอ้ยเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาน้องที่ติด7แห่งมี1คนเลือกตัดสินใจไม่เอายืนยันสิทธิ์3คน น้องคนนั้นน่ะ ที่เลือกไม่เอาเนี่ยน้องทุกข์ละพี่รู้น้องทุกข์ละเอาดีไม่เอาดีเอาดีไม่เอาดีไออยากจะเรียนมันอยู่ต่อไปอ่ะ แต่แม่ถามแม่บอกแน่ใจเหรอว่าไปต่อแล้วจะติดเรียนเรียนไปเถอะยื่นยื่นไปเถอะเอาไปเถอะน้อง8คนเนี่ย5คนตัวเนี้ยก็เลยยืนยันสิทธิ์ครบ แล้วน้องก็มานั่งคิดทบทวนเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาวันรุ่งขึ้นน้องก็มากดสละสิทธิ์ทิ้ง เนี่ยน้องเป็นทุกข์แล้วดังนั้น อยากจะฝากเตือนน้องๆเลยครับอย่าสร้าง สถานการณ์ให้ตัวเองเครียด เราสมัครในสิ่งที่เราต้องการจะเรียนถ้าได้ก็เรียนถ้าได้แล้วยังไม่แน่ใจจะเรียนไหมมันยังไม่ใช่ด่านสุดท้าย ดังนั้นไม่ต้องสมัคร ด่านแรกๆให้สมัครเฉพาะที่อยากจะเรียนจริงๆได้แล้วเรียนเลย อย่าเอาเผื่อเลือกพอเอาเผื่อเลือกมันยังมีรอบต่อไปที่ไอ้ของที่อยากจะเรียนมันอยู่รอบต่อไปมันจะทำให้น้องเครียดมากแล้วน้องจะเป็นทุกข์นะครับอย่าสร้างความทุกข์ให้กับตนเองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านให้เรียบร้อยนะครับ มีครับนี่สมัครโควต้าเดียว 38,000 ผ่าน 24,000 ยืนยันสิทธิ์เข้าเรียน 15,000 หายไปเลยครับ 8,000 สมัครโควต้าเดียวนั้นได้ก็ไม่เอาไปรอบแอดมิชชั่นต่อ 8,400 คนแล้วก็มีมายืนยันสิทธิ์แล้ววันรุ่งขึ้นมาสละสิทธิ์อีก190 คน 8,500 คน ที่ได้สมัครในสิ่งที่อยากจะเรียนละอันเดียวเท่านั้นก็ยังสละสิทธิ์ทิ้งนะครับนี่คือความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นในระบบการคัดเลือกนะครับ